ดีค่ะ ดิฉันนางปรียาพร ชูกระชั้น ครูศูนย์การเรียนรู้ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะ ศคร.ระดับตำบลคลองลุ ตั้งอยู่อาคารอบต.คลองลุหลังเขา หมู่ที่ 4 ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีพิกัดตำบล ตำแหน่งที่ตั้งที่ชัดเจน อยู่ใกล้แหล่งชุมชน มีเว็บไซต์และแฟนเพจเฟซบุ๊กที่สะดวกต่อการติดต่อสื่อสาร และมีการรายงานผลในระบบ DMIS ที่เป็นปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวทิวาวรรณ พิทักษ์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกันตัง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนานำไปสู่การปฏิบัติและการดำเนินการตามที่กำหนด การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีการบันทึกข้อมูลผลการดำเนินงาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 54 คน ระดับประถม 3 คน ระดับม.ต้น 4 คน ระดับม.ปลาย 27 คน มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบจำนวน 4 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายอบรมเสริมสร้างคุณธรรมชีวิตห่างไกลยาเสพติด ณ ห้องประชุมคอซิมบี้เทศบาลเมืองกันตัง ในวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 โครงการค่ายเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านความรู้ความสามารถพิเศษ To Be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งพายาเสพติด ห้องประชุมคอซิมบี้เทศบาลเมืองกันตัง ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 โครงการค่ายส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ Learn to Earn ณ ห้องประชุมคอซิมบี้เทศบาลเมืองกันตัง ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 มีกิจกรรมดังนี้ การทำขนมซูชิสร้างรายได้ การทำเข็มขัดดอกมะลิจากลวดกำมะหยี่วันแม่ และการทำขนมจีบ โครงการค่ายพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ณ ร้านกันตังคอมพิวเตอร์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์ ให้ความรู้ในการใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการนำไปใช้ทำข้อสอบ NET ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศคร.ระดับตำบลคลองลุจัดกิจกรรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน จัดอบรมวิชาการตัดเย็บกระเป๋าผ้าแฮนด์เมดจำนวน 40 ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. จัดอบรมวิชาซาลาเปาหลากสี จำนวน 6 ชั่วโมง 2. จัดอบรมวิชามันหองสมุนไพรเหงือกปลาหมอ จำนวน 9 ชั่วโมง 3. จัดอบรมวิชาแชมพูสมุนไพรเหงือกปลาหมอ จำนวน 9 ชั่วโมง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาด้านอาชีพ ที่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สคร.ระดับตำบลคลองลุจัดกิจกรรม โครงการบริหารจัดการขยะชุมชน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านวัฒนอย หมู่ที่ 3 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง 100% ของผู้จบหลักสูตรการศึกษาด้านสังคม ที่นำความรู้ไปพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สคร.ระดับตำบลคลองลุจัดกิจกรรม โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาศักยภาพชีวิตผู้สูงอายุ ณ สคร.ระดับตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง 100% ของผู้จบหลักสูตรการศึกษาด้านทักษะชีวิตที่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ สคร.ระดับตำบลคลองลุจัดกิจกรรม โครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเหรียงห้อง ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง 100% ของผู้จบหลักสูตรการศึกษาด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต บ้านหนังสือชุมชนตำบลคลองลุมีทั้งหมด 3 แห่ง 1. บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านคลองลุ โดยมีนางสาวรจนาพิชัยรัตน์เป็นเจ้าของบ้าน 2. บ้านหนังสือชุมชนบ้านบางเตา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านบางเตา โดยมีนางอารี พั่งพร้อมสกุลเป็นเจ้าของบ้าน 3. บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองเคียน ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านคลองเคียน โดยมีนายปอยเมียนโอเป็นเจ้าของบ้าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับการตลาด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับการตลาด โดยรถมินิโมบายเคลื่อนที่ เป็นการนำหนังสือจากห้องสมุดไปให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ตลาดนัดบ้านคลองลุหมู่ที่ 1 เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของประชาชนในชุมชน รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่มาใช้บริการในตลาด เป็นการนำความรู้และแหล่งเรียนรู้ไปสู่ชุมชน แทนที่จะรอให้ประชาชนมาใช้บริการห้องสมุดอย่างเดียว และประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ สคร.ระดับตำบลคลองลุ จัดกิจกรรม ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน โดยรถมินิโมบายเคลื่อนที่ การหมุนเวียนสื่อหนังสือ ทำกิจกรรมผ้าขนหนูแปลงร่าง การเล่นกิจกรรมบอร์ดเกม เพื่อฝึกทักษะการคิด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย สคร.ระดับตำบลคลองลุ มีส่วนร่วมกับศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลคลองลุ มีกิจกรรมที่ร่วมกันตั้งแต่ต้นจนจบ และมีการรายงานเป็นขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตาม ตามขั้นตอนประกอบด้วย PDCA 1. ร่วมประชุมวางแผน 2. ดำเนินงาน 3. ร่วมติดตาม 4. รายงานผลการดำเนินการ 5. มีการนำผลไปใช้ต่อ ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักถ่านไบโอชา เพื่อตอบสนองความต้องการการเรียนรู้ของประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีอาชีพ สร้างรายได้ และความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัว งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย อบรมโครงการเพิ่มสมรรถนะบุคลากร เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านงบประมาณ การเงิน บัญชี และพัสดุสู่ยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2568 อบรมโครงการเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรการพัฒนาเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในยุคดิจิทัล วิทยากรค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ 6643/ทห154 รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง รอบ 6 เดือน โครงการประชุมชี้แจงแนวทางการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และการจัดทำรายงานผลการประเมินของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568
คร.ระดับตำบลคลองลุขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ